มันอิ่ม มันอิ่มในจิตในใจ เห็นพี่น้องได้อยู่ได้กินก็ อิ่มอกอิ่มใจ กำนันผู้ใหญ่บ้านนำพา ออกตนญาติโยมจากหมู่บ้านต่างๆมา เนี่ยเป็นผู้นำ เป็นผู้นำทำดู ผ้าเห็ดผ้าถ้ำมี พระสงฆ์องค์เจ้า หลวงพ่อหลวงตา ครูบา เจ้าหัวจั่วน้อย พาออกตนญาติโยมมาทำบุญตักบาตร นี่ พระ ก็พาญาติโยมมาทำบุญตักบาตรมาขนขวาย พระก็ทำบุญคือกัน เทิงส่วนผู้อื่นทำบุญเทิงเจ้าของก็ทำบุญ บางที่ ถ้าหากว่า พระเฮาบ่เข้าใจนี่ก็มีแต่รับฝ่ายเดียว มีแต่รับฝ่ายเดียวนี่ก็ เป็นแต่อีดูตนศาสตร์อยู่เด้ ไปข้างหน้าคือสิอึดสิอยาก เพราะฉะนั้นพระเฮาก็ได้ให้ท่านนำ บ่ว่าสิเป็นท่านเขาท่านของ ท่านยวดย่านพาหนะ พาญาติโยมมา บอกรถ ให้พาญาติโยมมา และก็สิ่งที่ สูงไปกว่านั้นยาก ยากไปกว่านั้นก็คือการให้ธรรมะเป็นท่าน ยากยากบ่แม่นของง่ายเด้ พระอยากให้ ญาติโยมบ่อยากเอามันก็ยากก็บ่ได้ให้ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อหลวงตา พาออกตนญาติโยมมา เพิ่นเว้าเอง บางที่ญาติโยมก็ อาจสิบ่รับอาจสิบ่ฟังเพิ่นก็เลยเอาให้มา ถือว่า เป็นการให้ธรรมมาเป็นท่านทางอ้อม เออมาอยู่หม่องจังซี่แล้ว บ่ฟังก็ได้ยินเนาะ แม่นบ่ฟังก็ได้ยินเด้คันมีหูวะ คันบ่มีหูก็จักสิว่าแนวใด มีหูอยู่แต่หูหนวกหูตึง นี่ก็บ่ได้ยิน เพราะฉะนั้นแม่นบ่ฟังก็ได้ยิน ก็ยังดีอยู่ หลวงพ่อหลวงตาที่พามานี่เพิ่นก็ได้บุญนำ ได้บุญนำญาตินำโยมคือกัน ญาติโยมก็ได้บุญนำหลวงพ่อหลวงตาที่เพิ่นพามาคือกัน อันนี้มันเป็นปัจจัยให้กันและกัน มันเป็นการดึงใจกันไว้นำเด้ผูกมัดจิตใจกันไว้ พระเพิ่นส่วนมาทำบุญตักบาตรญาติโยมมานำนี่ก็ พระก็ได้กำลังใจเด้ ว่าเออเฮาส่วนญาติโยมไปนี่ญาติโยมก็ไปนำอยู่เนาะเขาก็เชื่อก็ฟังอยู่ พระก็มีกำลังใจในการเบิ่งแง่งวัดว่าอาราม ปฏิบัติ กิจวัตรประจำวัน คันส่วนแล้วยังเสยเตยเว้ยอยู่นี่ก็ โอ้ ท้อท้อใจได้พระก็ได้ พระก็ท้อใจ โอ้ส่วนส่วนเพิ่นก็ บ่อื้อบ่น้อน้ำน้อเอื้อนก็บ่ขานว่านก็บ่ซอย หมดกำลังใจ กำลังใจที่สิ ทำกิจวัตรประจำวันก็บ่มีเลย กำลังใจที่สิศึกษาธรรมะ มาบอกกล่าวสั่งสอนญาติโยมก็บ่มี เพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัยให้กันและกัน ญาติโยมก็เป็นปัจจัยให้พระ ได้ ประพฤติศีลปฏิบัติธรรม แม้ทั้งการนบการไหว้นี่ญาติโยมทั้งหลาย พระไปบิณฑบาตในบ้าน ญาติโยมสวนทางกับพระ ขี่รถอยู่ก็ตามย่างอยู่ก็ตามหยุด หยุดให้พระเพิ่นย่างกายไปซะก่อนยืนนบยืนไหว้หรือว่านั่งนบนั่งไหว้ มันก็เป็นเครื่องสอนพระได้ ถ้าหากพระหูจักคิดว่าคันบ่หูจักคิดก็ ก็อาจสิว่าโอ้ เขานบเขานบเฮา เขาบูชาเฮา แต่คันคันคิดแนวหนึ่งก็เขานบน้ำหยังเฮามาคิดเบิ่ง เห็นผ้าเหลืองอ้าวผ้าเหลืองธงชัยพระอรหันต์นบ นบในกิจวัตรของพระภิกษุสามเณร ตื่นเช้าขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ ปัดกวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์เข้ามาในวัดในว่าสะอาดสะอ้านบ่หก โต๊ะหมู่บูชา บ่หก บ่มีแต่ขี้แมว หาลังวัดนี่มีแต่ขี้แมวขี้ไก่ในโต๊ะหมู่บูชานี่ บ่เป็นตะกาบ วัดใดเลี้ยงแมวหลายๆวัดใดเลี้ยงไก่หลายๆไปเห็นบางวัดนี่ คืออุกถาบน้ำอยู่เด้หลวงพ่อเลี้ยงไก่นะ เอาไปเอามาเจ้าของเป็นไก่ อ้อมกุฏิเจ้าของไว้เด้ เอาตาข่ายนั่นมาอ้อมกุฏิไว้ไก่มันขึ้นไปฉี่ใส่กุฏิ เดี๋ยวเบิ่งแล้วโอ้มันซ้ำกันกับไก่หลวงพ่อนี่ ไก่ถือขังอยู่ในย่าง หาทางบาป คันคันหามาเลี้ยงนี่หาทางบาปคันมันมาเองนี่ เออเฮาเฮา โยนเขาโยนหยังให้มันก็ไข่อยู่ นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงห้ามบ่ให้เลี้ยงสัตว์เดรัจฉาน บ่ให้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงกา แต่ว่าหาลางเทื่อมันก็จำเป็น ญาติโยม <laughs> เอาแมวขาขาด <laughs> โยนเขาวัด ไปโพดเพราะว่า เอาหมาหางขาดโยนเขาวัดเอาไปโพด พระก็เลยจำเป็นต้องได้เบิ่งได้แย่ง หมาแมวหมู่นั่น ไก่หมู่นั่น อันนี้เฮาก็ต้องเบิ่งซอยกันนำได เบิ่งซอยกันนำ รักษาพระซอยกันนำ บ่แม่นว่าเอาแต่ของห้างไปให้พระ เอาแมวขาขาดหมาหางขาดไปให้พระ เอาธาตุ ศาลพระภูมิหัก ไปทิ่มไว้วัด ให้หกวัด บ่มีหม่องเมียน บัดมาวัดผันว่ามีแต่ผีเพราะว่าน้ำต้นโพ มีแต่ผี มีแต่เปรตเพราะว่า แม่นแล้วไปเอาเฮือนผีมันมาถิ่มไว้วัด สิ่งทั้งหลายเรานี่ แม่นมันสิเล็กๆน้อยๆมันก็ เป็นสิ่งที่ชวนคิดคือกัน มาในสำนักภาวนากิจดอนจิกวนารามมาเห็นสถานที่ร่มรื่นสะอาดสะอ้าน มันเป็นเครื่องซี้บอกว่าผู้อยู่ผู้อาศัยนี่ มีความขยันหมั่นเพียร ญาติโยมมีความอกเอาใจใส่ ในวัดว่าพระศาสนา บ่เปาบ่ปล่อยปละละเลย สถานที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ญาติโยมเข้ามาเห็นโต๊ะหมู่บูชาตั้งสะอาดสะอ้าน กราบมันก็กราบเต็มใจ กราบเต็มใจ บ่คิดว่ากราบฉี่ไก่บ่คิดว่ากราบฉี่แมว ผู้ลางคนเห็นฉี่ไก่ฉี่แมวกราบบ่ลงเด้ เห็นฉี่ไก่ฉี่แมวน้ำโต๊ะหมู่บูชากราบบ่ลง โอ้กราบฉี่แมวกราบฉี่ไก่ คันเฮาเหลียวเบิ่งพระพุทธรูปนั่งอยู่ก็คือจังเพิ่นหน้าเศร้าๆเด้ คันวัดใดเป็นแนวนั้นวะคือยังเพิ่นหน้าเศร้าๆโอ้ยบ่พากันเบิ่งกันแยงในบ่นี่ ใจเฮามันใจเฮามันมันเศร้าลงไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็เป็นเครื่องซอย เป็นเครื่องซอยอยู่เด้กันเฮา จัดสถานที่มันสะอาดสะอาดมันก็ ซอยให้ใจเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา จังเว้าอยู่เรื่อยว่างานบุญเป็นใจทำให้ใจเป็นบุญ จัดงานแนวนี้ขึ้นมา มันเป็นใจให้คนทั้งหลายใจเป็นบุญ ใจยังบ่ทันเป็นบุญก็เกิดใจเป็นบุญขึ้นมา ได้มาร่วมอุปโปโมทนาร่วมบริจาคจตุปัจจัยทายทาน ตามกำลังศรัทธา มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะ บริจาค ข้าวปลาอาหารต่างๆมานี่ก็ขอเว้าเว้าบอกกันไว้ว่ามื้อสุดท้ายนี่ วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี่ เป็นมื้อทำบุญใหญ่ เป็นมื้อทำบุญอุทิศ ให้หลวงพ่อพระครูโพธาภิรัตน์ ว่าแม่นแล้ว ซ่าซ่าใจยังคู่นี่อยากอยากย้ายมาใส่กันนี่ล่ะ ทำบุญครบรอบวันมรณภาพเพิ่นคันคันย้ายมาใส่กรรมฐานได้นี่เฮงสิคัก ให้พี่น้อง ได้มาร่วมกันนะศิษยานุศิษย์ก็ได้โอกาสมาร่วมกัน เพราะว่ามันช่วงว่างๆให้หน้า การในการบังสุกุลร่วมญาติ ผู้ใดมีญาติพี่น้องล้มหายตายจากไปแล้ว จักปีก็ตาม เขียนชื่อนามสกุลมา ก็เอามาร่วมใส่หีบเดียวกันโดยนี้ก็ให้คณะกรรมการกำลังเฮ็ดหีบ คาดว่าคือสิแล้วมือสองมือนี่ ไล่ซื้อที่ ออกตนญาติโยมเขียนมา นี่ก็สิเอามาใส่หีบเดียวกัน เผาร่วมกันเอามาเผาร่วมกันเป็นบังสุกุลร่วมญาติร่วมกัน ในมือสุดท้ายวันวันที่สามสิบเอ็ดนี่ แล้ววันนี้ ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาอยากสิร่วม เป็นเจ้าภาพกองบุญ ที่ตั้งเอาไว้ทั้งหากอง หรือว่าผู้ใดมาเบิ่งแล้วยังขาดตกบกพร่องยังบ่ทันมีอันใด ก็หามาใส่ ให้ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเมิด บ่แม่นว่าข่อยจองเอากองหนึ่งบ่บ่พันวายแนวนั้น เฮาสิบ่ตะนีทีเหนียวในบุญในกุศลบ่กั้น บ่กั้นเจตนาบ่กั้นบุญผู้อื่น คันเฮาไปกั้นบุญผู้อื่นนี่ เฮาเฮ็ดหยังมันก็บ่ขึ้นบ่เจริญมันมีแนวมากั้น มีแนวมาขัดมาขวางเอาไว้ คันเฮาเปิดใจกว้างๆว่าโอ้พี่น้องได้มาร่วมนำเฮงคัก ได้กินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมโตเฮงคัก ได้กินข้าวร่วมกันกับพี่กับน้อง นั่งกินข้าวผู้เดียวมันแสบอยู่บ่ไม่ออกมาคิดเบิ่งพ่อออก เฮาได้นั่งกินข้าวร่วมกันเห็นหน้าพี่หน้าน้องหน้าลูกหน้าเต้าอยู่ร่วมกันมันแสบเด้ เห็นหน้าตาคนคุ้นเคยกันเฮงแสบ โอ้แม่ออกผู้นี้มื้อวานก็มาโอ้พ่อออกผู้นี้มื้อวานก็มามื้อนี้ สันข้าวแสบเด้พระก็ได้ อาหารของคนคุ้นเคยถวายนี่เป็นอาหารที่มีรสเลิศ แม่นปลาแดกตอนเดียวก็แซ่บนะคันแม่นคนคุ้นเคยกันถวายเคยเห็นหน้ากัน แซ่บเพิ่นว่าอาหารของคนคุ้นเคยถวายนี่เป็นอาหารที่มีรสเลิศ ในสมัยพุทธกาลเวลาพระไปบิณฑบาตนี่ เวลาจะไปนั่งฉันภัตตาหาร จะชอบไปนั่งฉันภัตตาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี บ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา เพราะว่าเศรษฐีทั้งสองนี่ เป็นผู้มีความคุ้นเคยกับพระภิกษุ แต่งอาหารกับแต่งจบแต่งงามสถานที่เตรียมไม่ทาพระเลยนะเฮือนเขาเจ้านี่ เตรียมที่ฉันข้าวฉันภัตตาหารไว้รอพระเลย ไปแล้วเพิ่นก็เว้าน้ำมวล พระคุณเจ้า ได้อันนั้นได้อันนี้หรือยัง พระคุณเจ้าได้น้ำหรือยัง เว้านัวหัวมวลนะเพิ่นก็เลยสันเข่าแสบ พระทั้งหลายก็เลยไปนั่งฉันภัตตาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่บ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา